ภาพทั้งหมดในคลิปนี้สร้างขึ้นด้วย AI เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้น เสียงบรรยายเป็นเสียงจริงของผู้จัดทำค่ะ All image are AI generated for storytelling purpose only one narration by the creator ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ วันนี้มาพบกับนิยายที่มีชื่อว่าเมื่อทาโร่ทัก รักวุ่นวุ่นก็มา เรื่องราวจะเป็นไงไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เสียงกระดิ่งประตูดังขึ้นทันทีที่มีนา เปิดประตูร้านทำนายไพ่ทาโร่ของตัวเอง ร้านเล็กๆที่ตกแต่งด้วยผ้าสีม่วงลายดาว และมีกลิ่นธูปหอมอ่อนๆที่เธอซื้อมาจากร้านเจ๊น้ำ โอเคมีนา วันนี้เธอต้องรอด เธอพูดกับตัวเองพลางหยิบไพ่ทาโร่ขึ้นมาสับ จนไพ่เกือบร่วงกระจายไม่นานนัก เจ๊น้ำเจ้าของร้านขายไพ่และอุปกรณ์สายมู ก็เดินเข้ามาเหมือนตั้งใจจะเช็คงานลูกศิษย์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นศิษย์ เปิดร้านวันแรกสินะจ๊ะหล่อน มีลูกค้าจองคิวหรือยัง ยังเลยค่ะเจ้ แต่ถ้ามีเข้ามา หนูจะสู้สุดใจ แม้จะยังไม่ค่อยรู้ว่าใบไหนมีความหมายว่าอะไร เจ๊น้ำยักคิ้วขึ้น ไม่เป็นไร ถ้าทำนายผิดก็โยนความผิดให้จักรวาลไปก่อนนะ จักรวาลน่ะเขาไม่มีดราม่าหรอกนะ เออ แบบนี้ก็ได้ล่ะคะเจ๊ ได้สิยะหลอน ยังไม่ทันที่มีนาจะซักถามอะไรเพิ่ม เสียงเปิดประตูร้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง และคนที่เดินเข้ามาก็คือผู้ชายสูง มาดนิ่ง หน้าหล่อแบบพระเอกซีรีส์ ไหล่กว้างขายาว และสีหน้าที่ดูเหมือนกับคำถามกับตัวเองว่า ที่นี่เชื่อได้หรือเปล่า และเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า สวัสดีครับ ผมมาดูดวง น้ำเสียงนิ่งๆของเขาทำเอามีนาชะงักไปหนึ่งจังหวะ เชิญค่ะเชิญ นั่งเลยนะคะ เสียงสูงของมีนาทำให้ชายหนุ่ม ยิ้มให้แบบเขินๆ เจ๊น้ำกระซิบกับมีนาว่า หล่อมากเลย ลูกค้ารายนี้ห้ามปล่อยหลุดมือนะหล่อน มีนาหูแดงเป็นมะเขือเทศทันที แม็กชื่อที่เขาบอกทีหลัง เขานั่งตรงข้ามกับเธอ พยายามตั้งสติหยิบไพ่ขึ้นมาสับ และด้วยความตื่นเต้น ไพ่ก็ร่วงหล่นเต็มโต๊ะ เออ เป็นลางดีค่ะ มีนายิ้มแห้ง แม็กยกคิ้ว แบบนี้เรียกว่าลางดีเหรอครับ ใช่ค่ะ ไพ่บอกว่า คุณกำลังจะเจอเรื่องดีๆเร็วๆนี้ค่ะ เจ๊น้ำพยักหน้าหงึกๆอยู่ข้างหลังราวกับบอกว่าใช่ ทำดีแล้ว มีนา สุดท้ายมีนาหยิบได้ไพ่หนึ่งใบ เธอพลิกดูเป็นไพ่ The Lover โอ้ยตายแล้ว เจ๊น้ำร้องเบาๆ มีนาหลุดปากทันทีโดยไม่ได้คิด คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ภายใน7 วันนะคะ แม็กนิ่งไป1 วินาที ภายใน7 วัน ค่ะ7 วัน 7 วันจริงๆค่ะ แม็กพยักหน้าแต่เม้มปากเหมือนคนคิดว่าน่าสงสัยสุดๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วจ่ายเงินแบบงงๆ โอเคครับ งั้นถ้าเจอจริงผมจะกลับมาบอกคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเขาเดินออกจากร้านเจ๊น้ำก็รีบหันมาหามีนา มีนาเด็ดมาก แต่ปัญหาคือ เราอะมั่นใจแล้วเหรอว่า7 วัน มีนาเหยกนำหน้าเหยเก ไม่ใช่ค่ะเจ๊ หนูแค่ปากไวไปหน่อย แล้วทีนี้จะทำไงล่ะ จะปล่อยให้ลูกค้ารอๆไปตามยถากรรมแบบนั้นเหรอ มีนากัดริมฝีปาก งั้นหนูต้องทำให้เขาเจอเนื้อคู่จริงๆ ภายใน7 วันค่ะ เจ๊น้ำตบมือดังป้าบ นั่นแหละมีนา ถ้าจักรวาลไม่ช่วย เราก็ช่วยเอง และนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดของชีวิตมีนา วันรุ่งขึ้นมีนาตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะเธอนอนไม่หลับทั้งคืน เหตุผลเธอเพิ่งทำนายอนาคตผู้ชายหล่อแบบพระเอก ในแบบมัวๆ โอ๊ยมีนา ตายแน่ตายแน่ถ้าเขากลับมาด่าเราล่ะ หรือถ้าฟ้องเรา หรือถ้าเขาบอกว่า7 วันแล้วไม่เจอใครเลยล่ะ เราจะทำยังไงดี เธอคร่ำครวญหน้ากระจกจนผมยุ่งเป็นรังนก ก่อนจะตัดสินใจเด็ดขาด ไม่ได้ละไม่ได้ละ วันนี้ต้องช่วยแม็กหาเนื้อคู่ให้ได้ พอเปิดร้านได้ไม่ถึง10 นาที เจ๊น้ำก็เปิดประตูเข้ามา ถือกาแฟ2 แก้วพร้อมสีหน้าแอบตื่นเต้นแทนมีนา วันนี้มีนาต้องลุยแล้วนะ มีผู้หญิงเยอะแยะ เดี๋ยวเจ๊ช่วยหา เจ๊คะ หนูยังไม่รู้เลยว่าเขาชอบผู้หญิงแบบไหน เจ๊น้ำทำหน้าครุ่นคิด1 วินาที แล้วตอบแบบไม่คิดอีก1 วินาที เอาแบบสวยๆก่อนเลย มีนาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ เจ๊ คนหล่อๆ ใช่ว่าจะชอบแต่คนสวยนะ ก็จริง เขาอาจจะชอบคนเปิ่นๆซุ่มซ่าม ฮาฮาแบบหล่อนก็ได้นะ เจ๊ ไม่ทันที่มีนาจะได้ปฏิเสธต่อ เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้น และแม็กก็เดินเข้ามาแบบหล่อและเท่ อรุณสวัสดิ์ครับ น้ำเสียงนิ่งๆแต่ฟังดูอบอุ่นอย่างประหลาด มีนาแทบทำไพ่หล่นอีกรอบ สวัสดีค่ะ คุณมาทำอะไรล่ะคะ ก็มาเช็คความคืบหน้าไงครับ เขายิ้มมุมปากนิดๆ คุณมีนาบอกผมว่าจะเจอเนื้อคู่ใน7 วัน โอ๊ยทำไมเขายิ้มหล่อแบบนี้นะ หัวใจมีนาแทบเด้งออกมา กองบนโต๊ะ เจ๊น้ำ รีบแทรก งั้นวันนี้พวกเรามาช่วยเต็มที่ค่ะ มีนา มีแผนว่ายังไง มีนากลืนน้ำลายดังเอื้อก คือว่าหนูว่าจะพาคุณไปหาผู้หญิงค่ะ แม็กเลิกคิ้ว แบบไปเดินตามหาตามถนนเนี่ยเหรอครับ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แม็กหัวเราะเบาๆ จนมีนาหน้าแดง ลามถึงใบหู <laughs> งั้นก็ลองดูก็ได้ครับ เผื่อไพ่ของคุณจะถูกเป็นครั้งแรก โอ้ยแทงใจมากค่ะคุณแม็ก ทั้งคู่เดินออกจากร้านไปด้วยความตั้งใจ ความตั้งใจของมีนาคือช่วยเขา แต่ตั้งใจของแม็กคือเขาอยากรู้ว่าผู้หญิงเปิ่นๆคนนี้จะทำอะไรต่อไป ณที่คาเฟ่แห่งแรก มีนาพยายามแอบดูสาวสวยนั่งอยู่ที่มุมห้อง แล้วกระซิบกับแม็ก คนนั้นไงคะ ผมยาวหน้าหวาน ดูเป็นคนดีออก แม็กถามเบาๆ แล้วผมจะเข้าไปยังไงดีครับ ก็เดินไปบอกเขาว่า ชะตาพาเรามาพบกันค่ะ แม็กหัวเราะ <laughs> คุณแน่ใจนะครับว่าผมจะไม่โดนปาแก้วใส่อ่ะ มีนาหลีตา ไม่แน่ใจค่ะ สรุปแล้วทั้งคู่ก็ไม่กล้าเข้าไป ร้านที่สองมีนาเห็นสาวห้าวเดินผ่าน คนนั้นก็มีเสน่ห์นะคะ ผมไม่ได้ชอบผู้หญิงที่มองผมเหมือนจะ จับทุ่มได้นะครับ โอเคตัดออก ร้านที่สาม มีนาเห็นสาวเรียบร้อยแต่งลุคบัญชี ถือเอกสาร เป็นตั้ง คนนั้นไหมคะ แม็กตอบสั้นๆ ไม่ใช่แนวครับ หลังจากเดินวนหาผู้หญิงเกือบชั่วโมง ทั้งคู่มานั่งพักในสวนสาธารณะ มีนาทิ้งตัวลงบนม้านั่ง เฮ้ย หนูหาคนถูกใจให้คุณไม่ได้เลยค่ะ แม็กนั่งข้างๆ มองหน้าเธอ ผมว่ามันไม่ใช่เพราะคุณหาไม่ได้เจอหรอกครับ แล้วเพราะอะไรคะ เขายิ้มบางๆ เพราะผมไม่ได้กำลังมองหาคนอื่น ตั้งแต่แรกแล้วครับ มีนาหันควับ หมายความว่าไงคะ เอาไว้7 วันครบเมื่อไหร่ ผมบอกคุณแน่ครับ โอ้ยคุณแม็ก แบบนี้มันให้ความหวังกันชัดๆหรือเปล่าเนี่ย มีนาคิดในใจ มีนาถึงกับนั่งตัวแข็งเป็นหิน หัวใจเต้นแรงจนคิดว่าเขาคงต้องได้ยินหัวใจของเธอแน่ๆ หลังจากภารกิจหาคู่วันก่อนที่ไม่ค่อยจะเป็นผล และไม่รู้ว่ามันล้มเหลวเพราะอะไร เพราะแม็กไม่ชอบใคร หรือเพราะมีนาดันรู้สึกว่าผู้หญิงคนไหนก็ไม่เหมาะกับเขาเลยสักคน และแล้ววันรุ่งขึ้นในร้านทาโร่มีนานั่งดูไพ่บนโต๊ะอย่างครุ่นคิด จนเจ๊น้ำเดินมาพร้อมแก้วชาไข่มุกแล้ววางไว้บนโต๊ะ คิดอะไรอยู่หรอ หน้าเหมือนกำลังจะสอบแก้ตัวที่วิชาชีวะเลยนะ เจ๊ คือหนูไม่เข้าใจเลยค่ะว่าไพ่ The Lover มันสื่อถึงอะไรแน่ มันจะเกี่ยวกับเนื้อคู่จริงๆ หรือมันแปลว่ามีทางเลือกสองทางแบบนั้น เจ๊น้ำยักคิ้ว ก็บางทีก็เรื่องรัก บางทีก็เรื่องทางเลือก หรือบางทีก็อาจจะบอกว่า หล่อนกำลังชอบลูกค้าหล่อๆอยู่ก็ได้นะ เจ๊ไม่ใช่นะคะ มีนาตอบทันที แต่หน้าแดงขึ้นมาทันทีเหมือนโดนจับได้ จังหวะนั้นเองเสียงกระดิ่งกลิ้งก็ดังขึ้น และแน่นอนแม็กเดินเข้ามา วันนี้เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆแต่ดึงดูดสายตามากจนมีนาต้องกลืนน้ำลาย สวัสดีครับ เขายิ้มให้เธอ ยิ้มที่ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่พอให้หัวใจหญิงสาวหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เจ๊น้ำหายไปอย่างไวเหมือนรู้จังหวะ หรือเจตนาให้สองคนอยู่ด้วยกันก็ไม่รู้ วันนี้มาดูดวงเหรอคะ มีนาถามเสียงสูงนิดๆ ก็อยากรู้ความคืบหน้าครับ คุณบอกว่าผมจะเจอเนื้อคู่ภายใน7 วัน วันนี้วันที่3แล้วนะครับ โอ๊ย ทำไมต้องนับวันแบบนี้ แบบจริงจังด้วย มีนาหยิบไพ่มาสับด้วยมือสั่นๆ งั้นลองดูอีกทีไหมคะ เผื่อจะให้ชี้ชัดขึ้น แม็กพยักหน้า แล้วแต่คุณเลยครับ มีนาวางไพ่3ใบ ใบแรกพลิกขึ้นมา The Fool ใบที่2 Eight of Wands ใบที่3 The Lover อีกครั้ง มีนาถึงกับตาโต เอ๊ะ ทำไมเป็นใบนี้อีกแล้วล่ะคะ แม็กยื่นหน้าเข้ามาดูใกล้ๆ จนมีนาใจเต้นตุบๆ แล้วมันหมายความว่ายังไงล่ะครับ น้ำเสียงนิ่งๆแต่ดวงตาเหมือนกำลังคาดหวังคำตอบบางอย่าง มีนารู้สึกคอแห้งขึ้นมาทันที คือ The Fool มักหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ความกล้า หรือบางครั้งที่แปลว่าความเปิ่นๆความซุ่มซ่าม แม็กเลิกคิ้ว โอ้ งั้นใบนี้คุณมากกว่าใช่ไหมครับ คุณแม็ก มีนาถลึงตาแต่ก็หัวเราะตาม เขาขยันแซะจริงๆ ส่วน Eight of Wands คือความเร็วความคืบหน้าที่ไวมากค่ะ เหมือนอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วใบสุดท้ายล่ะครับ มีนากัดริมฝีปาก The Lover แปลว่าความรักการเลือก หรือบางทีคือการรู้ตัวว่ารักใครสักคนค่ะ แม็กจ้องหน้าเธอนิ่งๆ จนมีนาต้องหลบสายตา แล้วคุณคิดว่าไพ่กำลังบอกอะไรกับผมครับ เขาถามเสียงทุ้ม มีนาเงียบไปสักครู่ เธออยากพูดความจริงแต่กลัวว่ามันจะเกินไป ไพ่อาจจะกำลังบอกคุณว่า คุณควรเริ่มเปิดใจค่ะ เป็นคำตอบกลางๆที่เธอคิดว่าปลอดภัยสุดๆ แต่แม็กกลับยกยิ้ม ผมเปิดใจอยู่นะครับ กับใครคะ จะให้บอกตอนนี้เลยก็ได้ แต่มันเร็วเกินไปเนาะ เดี๋ยวเจ้าของดวงเขาตกใจ เอาไว้ก่อนละกัน มีนาแทบหายใจติดขัด ตั้งสติแทบไม่ทัน เพื่อหนีความเขิน เธอรีบเปลี่ยนเรื่อง งั้นวันนี้เราไปอีกไหมคะ เผื่อเจอคนที่ใช่สักที แม็กพยักหน้า ได้ครับ ผมอยากดูว่าคุณจะพาผมไปเจอกับใครอีก แต่ก่อนออกจากร้านเขาหยุดแล้วหันมาถามเบาๆ คุณมีนา อยากให้ผมมีเนื้อคู่จริงๆใช่ไหมครับ คำถามนี้ทำให้มีนาชะงักไปทันที หัวใจของเธอตอบว่าไม่อยาก แต่ปากเธอกลับตอบว่า อยากค่ะ แม็กหัวเราะในลำคอ งั้นวันนี้ช่วยตั้งใจนะครับ ผมฝากหัวใจไว้กับคุณแล้ว มีนาสะดุ้ง ฝากหัวใจเลยล่ะคะ ก็คุณเป็นคนทำนายไงครับ เขาพูดแค่นั้นก่อนเดินนำออกไป หลังจากโดนแม็กทิ้งประโยคฝากหัวใจไว้กับคุณแล้ว ไว้ให้คิดจนค้างคา มีนาก็เดินตามเขาออกจากร้านเหมือนคนโดนสะกดจิต หัวใจเต้นแรง หน้าร้อนผ่าว คิดอะไรไม่ออก สรุปคือมีนากำลังแอบชอบเขาเข้าเต็มๆ วันนี้มีนาตั้งใจเป็นพิเศษ เพราะไม่อยากให้คำทำนายตัวเองกลายเป็นเรื่องโกหกหรือโอ้อวด วันนี้ต้องทำให้ได้ค่ะ คุณแม็กต้องเจอคนที่ใช่ เธอกำหมัดแน่นอย่างมีไฟ แม็กเลิกคิ้ว ไฟแรงนะครับเนี่ย ก็หนูอยากให้แม่น เธอตอบเสียงแผ่ว เขายิ้มบางๆ หรือคุณแค่กลัวว่าผมจะคิดว่าคุณเป็นหมอดูปลอม มันก็ด้วยค่ะ มีนาตอบไม่อาย ซึ่งทำเอาแม็กหัวเราะออกมา ณงานอเวนิวเปิดใหม่ คนเยอะมากมาย พากันเดินเบียด แทบจะลื่นไหลไปตามกันกับคนอื่น มีนากวาดสายตาหาคนที่พอจะเข้ากับแม็กได้ จนเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เดินอยู่คนเดียว หน้าหวานแต่งตัวดี มี feel ผู้หญิงอบอุ่นแบบพระเอกหนังชอบ มีนากระซิบ คนนั้นไงคะ สวยด้วย ดูเข้ากับคุณมากเลย แม็กมองไปแล้วพยักหน้า งั้นเดี๋ยวผมจะลองไปทักดูดีไหม ลองเลยค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยเชียร์อยู่ไกลๆ แม็กเดินเข้าไปหา ส่วนมีนาแอบหลบอยู่หลังตู้คีบตุ๊กตา คอยสอดส่องแบบสายลับ เมื่อแม็กเดินเข้าไปถึงหญิงสาวคนนั้น แล้วจู่ๆเหตุการณ์กลับพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ผู้หญิงคนนั้นดันโวยเสียงดัง คุณกำลังจะมาขายประกันให้ฉันใช่ไหมเนี่ย เปล่านะครับ แม็กงงเต็มร้อย ใช่แน่ๆหน้าคุณน่ะ มันคนขายประกัน ฉันไม่คุยด้วยค่ะ แล้วเธอก็เดินหนีไป แบบไม่หันหลังกลับ ทิ้งให้แม็กยืนงง มีนาวิ่งเข้าไปหา คุณโอเคไหมคะ ทำไมเธอคิดว่าคุณขายประกันล่ะ แม็กถอนหายใจ เฮ้อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีนาแทบจะขำแต่ก็ต้องงงกั้นเอาไว้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราลองใหม่ สถานีต่อไปคือร้านสัตว์เลี้ยง มีนาคิดว่าผู้หญิงรักแมวรักหมาน่าจะอ่อนโยน เลยพาแม็กเข้ามาดู ไม่นานนักก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเล่นกับลูกหมา น่ารักมาก คนนี้แหละค่ะ ใจดีแน่นอน แม็กทำท่าจะเข้าไป แต่ทันใดนั้นเอง ลูกหมาก็คาบถุงอาหารวิ่งหนี ผู้หญิงคนนั้นตะโกนลั่นร้าน ไอตัวแสบ เอาอาหารของฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เสียงดังจนแม็กชะงัก ถอยหลังหนึ่งก้าว มีนาถึงกับหน้าเสีย คนนี้อารมณ์รุนแรงไปนิดนะคะ แม็กยิ้ม ไม่ใช่แนวผมจริงๆครับ สถานที่สุดท้ายร้านกาแฟ ที่เป็นร้านที่เงียบที่เงียบๆมีนาเริ่มท้อแต่ยังตั้งใจ ระหว่างที่นั่งหาเป้าหมายใหม่ แม็กมองมีนาที่กำลังจดจดเขียนเขียนแผนการหาคู่ให้เขา คุณมีนาครับ เขาเรียกด้วยน้ำเสียงจริงจัง คะ ถ้าหาให้ผมจนเจอคุณโอเคไหมครับ มีนาถึงกับสะอึก ก็โอเคนะ ทำไมจะไม่โอเคล่ะคะ แม็กมองเธอนิ่งๆ แต่ผมไม่มั่นใจเลยว่าคุณโอเคจริงๆ มีนาก้มหน้า หัวใจเจ็บนิดๆ แบบอธิบายไม่ถูก ก่อนแม็กจะพูดอะไรต่อ บาเลต้าก็เข้ามาที่โต๊ะ เป็นผู้หญิง สวยใสใจดียิ้มเก่ง สนใจลองเมนูใหม่ๆไหมคะ มีนารีบกระซิบ คนนี้ค่ะ เธอดูสุภาพมาก น่าจะใช่ แม็กทำตาดุเบาๆ คุณยังไม่ฟังผมเลยนะ แต่มีนากลับผลักให้เขาตอบบาริต้า ลองคุยดูค่ะ แม็กถึงกับจำใจ คุณทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ บาริต้ายิ้มสดใสสุดๆ นานแล้วค่ะ ชอบงานนี้มากด้วย ทุกอย่างกำลังไปได้ดี จนถึงวินาทีหนึ่ง เขาถามกับบาเลต้าว่า คุณมีแฟนหรือยังเอ่ย เธอตอบกลับไปว่า ฉันชอบผู้หญิงค่ะ มีนาถึงกับอ้าปากหวอ แม็กถึงกับอึ้ง ก่อนทั้งคู่จะยิ้มแห้งๆพร้อมกัน หลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากร้านกาแฟ มีนาก้มหน้าแบบหมดแรง หนูขอโทษนะคะ วันนี้ก็ไม่สำเร็จเลย แม็กหัวเราะเบาๆ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รีบ แต่หนูรีบค่ะ หนูอยากให้แม่น แม็กหยุดเดิน หันมามองเธอเต็มๆ คุณอยากให้แม่น เพราะอยากให้ผมมีความสุขจริงๆ หรือเพราะกลัวว่าผมจะเลือกใครที่ไม่ใช่คุณ มีนาถึงกับตาโต หมายถึงอะไรคะ ผมถามจริงๆนะครับ มีนานิ่งไป หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หนูไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ แม็กจ้องเธอ แต่คราวนี้สายตามีแววอ่อนโยนแทน แต่ผมคิดอะไรคะ เขาก้าวเข้ามาใกล้นิดนึง เสียงทุ้มลงจนฟังแล้วรู้สึกวูบในท้อง ผมคิดว่าคุณไม่อยากให้ผมมีเนื้อคู่เป็นคนอื่น เพราะคุณกำลังรู้สึกบางอย่างกับผมอยู่ มีนาช็อกจนพูดไม่ออก แก้มแดงจนเหมือนคนเอาไฟมาเผา ไม่นะคะ แม็กหัวเราะ <laughs> จริงเหรอครับ มีนาก้มหน้า จริงสิคะ หนูไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยสักนิดเดียว แม็กยกมือแตะหัวมีนาเบาๆ งั้นไว้ให้ไพ่เฉลยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่คุณ มีนาหยุดหายใจไปหนึ่งวินาที ทำตาโตทันที ไม่ใช่คุณ เขาพูดแบบนี้มีนัยยะ เหมือนจะบอกว่าไพ่จะเฉลยว่าเนื้อคู่ของคุณคือ แต่ก็แกล้งพูดไม่ครบ แม็กยิ้มแล้วเดินนำไป ทิ้งให้มีนายืนหน้าแดงมือสั่น หัวใจเต้นแรงเป็นกองรัว เช้าวันรุ่งขึ้น ร้านทาโร่ของมีนาเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆ มีนานั่งจัดโต๊ะใหม่อย่างตื่นเต้น แต่ใจเต้นแรงจนต้องหายใจลึกๆ วันนี้เป็นวันที่แม็กซ์สัญญาว่าจะมาดูคำเฉลยสุดท้ายของไพ่ทาโร่ มีนารู้สึกเหมือนวันที่เธอรอคอยคำตอบหัวใจตัวเองมาทั้งชีวิต เจ๊น้ำปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกาแฟแก้วใหญ่ อ้าว มีนา วันนี้จะได้รู้แล้วใช่ไหมว่าเนื้อคู่จริงๆ อยู่ตรงไหน เจ๊หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีนาตอบมือสั่นจนแทบจับไพ่ไม่อยู่ อาจารย์เอกก็ปรากฏตัวพร้อมใบโน้ต โอเค วันนี้เราจะทำนายแบบเต็มสูตร แต่เธอจำไว้นะมีนา ไม่ว่าผลจะเป็นอะไร ต้องกั้นใจและฟังให้จบ มีนาพยักหน้าก่อนค่อยๆสับไพ่ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนมีคนเอากลองมารัวในอก ใบแรก The Fool เริ่มต้นใหม่ ความกล้าและความซุ่มซ่าม ใบที่สอง The Lover ความรัก การเลือกและจังหวะหัวใจที่เชื่อมโยงกัน ใบที่สาม Eight of Cups ความรักสดใหม่ ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมและจริงใจ มีนามองไพ่แล้วหัวใจแทบหลุดออกมา เพราะใบสุดท้ายบอกชัดเจนว่าความรักอยู่ตรงหน้าไม่ต้องไปหาที่ไหน เจ๊น้ำยิ้มกว้าง เห็นไหมมีนา ไพ่เฉลยแล้ว เนื้อคู่ไม่ใช่อยู่ที่อื่น แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆสุดๆนี่แหละ มีนาก้มหน้าใจเต้นแรงสุดๆ ทันใดนั้นเองแม็กก็เข้ามาในร้านพอดี ผมมาถูกเวลาพอดีเลยไหมครับ เขายิ้มบางๆ แล้วหยุดตรงหน้าเธอ คุณแม็ก มีนาเสียงสั่น เขายื่นมือมา คุณมีนาไพ่เฉลยแล้ว ผมว่าเราไม่ต้องหาคนอื่นแล้วล่ะครับ มีนาหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงจนพูดไม่ออก หนูไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นจริงๆค่ะ เธอกั้นหัวเราะกลบความเขินแทบไม่ทัน แม็กหัวเราะเบาๆ ผมเชื่อแล้วล่ะ คุณแอบชอบผมมาตลอดมีนา มีนาถึงกับตาโตหมายถึงไม่ต้องอายครับ เขาจับมือเธอเบาๆ เราเริ่มต้นใหม่แบบ The Fool แบบที่ไพ่บอกแล้วดูซิความรักจะสดใสแบบ Eight of Cups หรือเปล่า มีนาใจเต้นแรงจนเกือบจะล้มตัวลง แต่แม็กโอบเอวเธอเอาไว้พอดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ที่พาผมมาเจอสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากวันนั้นร้านทาโร่ของมีนาโด่งดังขึ้นทันที ไม่ใช่เพราะคำทำนายแม่นยำ แต่เพราะทุกคนอยากมาสนุกหัวเราะ และเห็นความน่ารักของมีนา มีนาและแม็กกลายเป็นคู่รักขวัญใจผู้คน ทุกวันมีเสียงหัวเราะเต็มร้าน แม้ว่าคำทำนายจะผิดพลาดบ้าง แต่ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะทุกคนรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ต้องพึ่งไพ่ทาโร่ช่วยตลอดเวลา มีนาหัวเราะขำกับเจ๊น้ำและอาจารย์เอก หนูว่าไพ่ทาโร่อาจไม่ได้แม่นนะ แต่ก็ทำให้หนูได้เจอสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆค่ะ แม็กกุมมือเธอเอาไว้ และผมก็คิดเหมือนกัน โชคดีที่สุดของผม คือคุณนี่แหละ มีนาถึงกับยิ้มเขินแบบไม่มีกั๊ก หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุขสุดๆ จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ กับรักวุ่นๆที่กลายเป็นความรักที่หวานๆและเสียงหัวเราะที่ไม่รู้จักคำว่า สิ้นสุด เป็นไงบ้างคะ ชอบหรือไม่ชอบ และอยากให้มีความรักดีๆกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์บอกมิลินทีนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ เวลา 18 นาฬิกามาพูดคุยกับมิลินได้ กับคุณถามมามิลินพร้อมตอบ แล้วเจอกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ